รถเกรดเราสตาร์ทไม่ติดครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ปิกอัพนี่แหละพ่วงครับเราจะติดหรือเปล่าเนี่ยโอ้คันเล็กพ่วงคันใหญ่ครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาพ่วงแบตพ่วงอะไรคีบขั้วบวกก่อนนะเพราะว่างั้น ผมจำจากช่างศูนย์มานะ ช่างศูนย์ไมโครตอนนั้น เขาบอกมาอย่างนั้นครับ โอ้คันตังบักใหญ่ใช้ แบต12 โวลต์เหรอ มันใช่ไหม จะติดหรือเปล่าเนี่ย อ้าวติดเฉยไปครับ <laughs> อ้าว มันใช้แบต12 โวลต์ก็ดิ อันนี้ก็แบตลูกเดียวนะเดี๋ยว12 โวลต์พ่วง18 โวลต์ครับ